ประทับใจมากครับ เพราะว่าไม่คิดว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะมาทำเป็นอะไรนะก๋วยเตี๋ยวลงเรือ ดีมากๆเลยครับ
โอเค
อยากให้มีต่อเนื่อง
โอเค
สนุกดีค่ะได้แบบว่าเรียนรู้การทำเส้นใหญ่ลงเรือแล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่สังคมใหม่
ค่ะ
กิจกรรมที่ดีมากเลยนะคะ นอกเหนือจากจะมีท่านอาจารย์ที่มีความรู้แล้ว ก็ยังให้สูตรพร้อมการคิดต้นทุนนะคะ ให้เราสามารถไปประกอบอาชีพต่อได้เลย ก็ขอให้ทุกคนมาร่วมสนุกด้วยกันนะคะ พิธีกรน่ารักมากค่ะ